สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ จำได้ไหม ปีที่แล้วยายบอกว่าโถส้วมมันออกดำๆ นะ ยายขัดไม่ออก แฟนยายเขาก็เลยไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวรอช่างก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู แล้วพอดีแฟนยายไปธุระวันนี้ ไปธุระเรื่องรถนะ ยายจะเล่าให้ฟังนะคะ ฝนตกวันนี้ฝนตก รถเนาะ มันไม่รู้ ถ้ารถมันเก่าก็จะ 2 ปีไปต่อ แต่ก่อนมันก็ 5 ปีไปต่อทะเบียนทีนึง ไปตรวจสภาพต่อทะเบียนทีนึงอะไรเงี้ย ตอนนี้น่าจะ 2 ปีมั้งรถแฟนยาย ทีนี้ รถยังไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรสักทีเนาะ รถแฟนยาย มีอยู่ครั้งเดียวที่ว่าแบตเตอรี่ ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปทีเดียวนะ รถ 20 ปีได้แล้ว เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปทีเดียว ทีนี้ปีนี้ต้องได้เวลาไปตรวจสภาพต่อทะเบียน แฟนยายแกก็เลยเอา ปกติก็ไปที่แบบว่าเขาเรียกร้านซ่อมรถก็ได้นะ ไปเช็คสภาพ แต่แฟนยายแกอยากไปที่บริษัทเขาเลย เพราะว่ามันมีแบบว่าตรงไหน มันมีตรงที่มันพังนิดหน่อยอะไรเหมือนข้างหลัง โอ้ย ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ข้างหลังที่เปิดประตูข้างหลังที่เห็นไหมตอนยายยกหมูออกกับแฟนยายแล้วมันไม่อยู่อ่ะ ไอ้ที่ประตูด้านหลังเปิดแล้วมันก็จะร่วงลงมาอย่างเงี้ยนะ มันไม่อยู่ เออ นั่นแหละ แล้วก็ในหลายอย่างนิดๆ หน่อยๆ ตรงกุญแจ เดี๋ยวก็เปิดได้ เดี๋ยวก็เปิดไม่ได้ เอ้ย เปิดได้อยู่แต่ล็อก บางทีข้างคนขับรถอะ ข้างแฟนยายอะ ล็อกไม่ได้ ต้องไปล็อกข้างยายอะ เวลาล็อกรถนะ เปิดได้ แต่ล็อกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าแกอยากไปทำให้มันเสร็จเรียบร้อย เออ ปีนี้กลับมา โอ้ มีแต่รายจ่าย รายจ่าย รถน่ะ เสร็จสรรพ ให้เขาตีราคามาแล้ว เฉพาะไอ้ซ่อมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะ ยังไม่ได้ไปต่อทะเบียนนะ หมดไป 20,000 กว่าบาท วันไหนมะ เดือนหน้าไป แล้วก็เอาไปไว้คืนหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปเอาเนาะ ประมาณ 20,000 กว่าบาท เออ แล้วก็ไอ้โถส้วมเมื่อกี้ก็ซื้อมาก็รอช่าง เออ ไอ้นั้นก็แล้ว แล้วก็มาตัวนี้ นี่ สองบานเสีย บานเลื่อนเนี่ย อันนี้ตอนยายมายังดีอยู่ มันเสียแต่ด้านโน้น เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูในบ้าน มันปกติมันอัตโนมัติ มืดมันก็อันนั้นมาเอง สว่างมันก็เปิดเองเนาะ นะมันจะเสียตัวนี้นะคะ เสียตัวนี้ กับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เอาลงไม่ได้ตอนนี้ เอาลงไม่ได้ แล้วตัวนู้นตั้งแต่ยายมามันอยู่อย่างนั้นเลย มันเปิดไม่ได้ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เรา นี่มันมี เปิดไว้อัตโนมัติก็อย่างนี้ ถ้าเราไม่เปิดอัตโนมัติเราก็ดึงมาทางนี้ เอาลงได้ เนาะ นี่ เอาลงได้เนาะ แต่นี่มันเอาลงไม่ได้ โอ้ ก็ รอช่างอยู่ ก็หมดหลายตังค์เหมือนกันนะเพื่อนๆ อย่างนี้แหละ มันเก่าแล้ว บ้านหลังนี้ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ของใช้มันก็ 20 กว่าปีแล้วเนาะ แล้วพาไปดู โถส้วม นี่นะคะ เห็นไหม มันดำเพราะอะไร ไอ้นี่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ คัลเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเยอะบางทีละ อันนี้มัน ตรงน้ำปล่อยน้ำมาอะไรมันไปอุดตรงที่ปิดน้ำน่ะ น้ำมันจะซึมมาทีละนิด ซึมมาทีละนิดน่ะ มันก็จะมาเกาะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม มันจะเกาะ ข้างใน ไม่ค่อยดำแล้ว วันก่อนอะข้างในนู่น มองไปอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ มองไปจะดำ มองไปจะดำหมดเลย มันดูไม่สวยงาม แต่ก่อนมันข้างในนั้นมันดำเนาะที่ยายเคยขัด ทีนี้ แฟนยายก็เลยซื้อมาเปลี่ยน อันนั้นก็ที่ซื้อมานะก็ 5,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆเอาปานกลาง เอาราคาปานกลาง มีถูกกับปานกลางแล้วก็แพงแฟนยายก็เลยซื้อราคาปานกลาง แต่ว่ารอช่างมาทำอีกก็ โอ้ก็หลายพันนึงนะ เกือบหมื่นเลยค่าช่างก็แพงเนาะ แต่ทำไงได้นะของมันต้องใช้เนาะ นี่แหละ เงินน่ะไม่ใช่ว่าแบบ ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายรถอะไรเนี่ยเรามีทุกอย่างแล้วเนาะเพื่อนๆเรามีรถมีบ้านมีทุกอย่างแล้วแต่ว่าเงินก็ต้องเก็บเอาไว้เพื่อที่อย่างนี้แหละ รถเสียมั่งอันโน้นเสียมั่งอันนี้เสียมั่งอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบสำรองไว้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้สำรองเงินไว้เนาะ นั่นแหละ